หากคุณคิดว่ารถมอเตอร์ไซค์คลาสสิกแบบเก่าๆ จะไม่มีอะไรใหม่ๆ ให้คาดหวังก็คงต้องเปลี่ยนใจไปเลยเมื่อเห็น สองพันยี่สิบหก Kawasaki Z เก้าศูนย์ศูนย์ RS ที่ค่ายเขียวเพิ่งเปิดตัว ซึ่งภายนอกอาจดูคลาสสิกเหมือนเดิม แต่ในทางปฏิบัติการมันได้รับการอัปเกรดเทคโนโลยีอย่างมหาศาล เพื่อให้สามารถแข่งขันกับคู่ต่อสู้ในยุคปัจจุบันได้อย่างมีประสิทธิภาพ และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่ของคนมักลืมไปว่ารถคลาสสิกก็สามารถมีเทคโนโลยีทันสมัยได้อย่างไรก็ตาม แต่ที่น่าสนใจคือคุณคิดว่าการผสมผสานความคลาสสิกกับเทคโนโลยีทันสมัยนี้จะสร้างความสมดุลที่สมบูรณ์แบบหะ หรือไม่ มาเปิดโลกรถมอเตอร์ไซค์กันเถอะ ดีไซน์ ความคลาสสิกที่ไร้กาลเวลา สองพันยี่สิบหก Kawasaki Z เก้าศูนย์ศูนย์ RS ยังคงคงความงามและความคลาสสิกของรุ่นเก่าไว้อย่างสมบูรณ์ แม้จะมีการปรับเปลี่ยนบางส่วนเช่นปลายท่อใหม่ที่ยาวขึ้น แต่ก็ยังคงรักษาทรงเมกะโฟนที่เป็นเอกลักษณ์ของรุ่นนี้อยู่ซึ่งเป็นจุดที่ค่ายเขียวต้องการรักษาความคลาสสิกให้คงอยู่ แต่ที่น่าสนใจคือการปรับเปลี่ยนเหล่านี้จะทำให้รถมีการทำงานที่ดีขึ้นหรือไม่ หรือแค่เพื่อความงามเท่านั้น เครื่องยนต์กำลังใจที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลง เครื่องยนต์ สี่ สูบเรียง เก้าร้อยสี่สิบแปด ซีซี ยังคงเป็นหัวใจของ สองพันยี่สิบหก Kawasaki Z เก้าศูนย์ศูนย์ RS ซึ่งสามารถสร้างกำลัง หนึ่งร้อยสิบหก แรงม้าที่ เก้าพันสามร้อย รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด เก้าสิบแปด นิวตันเมตร ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย รอบต่อนาที แต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงคือการใช้เทคโนโลยีระบบควบคุมวาล์วปีกผีเสื้อด้วยไฟฟ้า ซึ่งจะช่วยให้การทำงานของเครื่องยนต์มีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่คุณคิดว่าเทคโนโลยีนี้จะส่งผลต่อประสบการณ์การขับขี่อย่างไร ช่วงล่าง การผสมผสานความแข็งแกร่งและความนุ่มนวล การใช้เฟรมถักเหล็กกล้าน้ำหนักเบาช่วยให้รถมีความแข็งแกร่งและควบคุมได้ดีขึ้น โดยเฉพาะกับระบบกันสะเทือนด้านหน้าที่มีโช้คแบบหัวกลับขนาด สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร และด้านหลังที่มีโช้คเดี่ยว ซึ่งสามารถปรับแต่งได้ทั้ง preload rebound และ compression นอกจากนี้ระบบเบรกด้านหน้าที่เป็นดิสเบรกคู่ขนาด สามร้อย มิลลิเมตร และด้านหลังที่เป็นดิสเดี่ยวขนาด สองร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ยังช่วยให้รถมีการหยุดที่มั่นคงและปลอดภัยมากขึ้น แต่คุณคิดว่าการผสมผสานระบบช่วงล่างเหล่านี้จะสร้างประสบการณ์การขับขี่ที่สมบูรณ์แบบหรือไม่ ระบบอิเล็กทรอนิกส์และฟีเจอร์ ก้าวกระโดดสู่อนาคต นี่คือจุดเด่นของ สองพันยี่สิบหก Kawasaki Z เก้าศูนย์ศูนย์ RS ที่ค่ายเขียวได้อัปเกรดเทคโนโลยีมาให้ทันสมัยมากขึ้นด้วยระบบวาล์วไฟฟ้า ระบบ Quick Shifter แบบ สอง ทางระบบ IMU จาก Bosch ระบบช่วยจัดการตัวรถขณะเข้าโค้งระบบ Cornering ABS ระบบ Cruise Control และการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน ซึ่งทำให้รถมีความปลอดภัยและสะดวกสบายมากขึ้น แต่ที่น่าสนใจคือการเพิ่มเทคโนโลยีเหล่านี้จะทำให้รถสูญเสียความคลาสสิกหรือไม่ หรือจะทำให้รถมีความทันสมัยมากเกินไป การจำหน่าย ตัวเลือกที่หลากหลาย สองพันยี่สิบหก Kawasaki Z เก้าศูนย์ศูนย์ RS มี สาม รุ่นย่อยให้เลือก ซึ่งแต่ละรุ่นมีคุณสมบัติและราคาที่แตกต่างกันตั้งแต่ Standard ที่มีราคาที่ยังไม่ทราบ แต่คาดว่าจะอยู่ที่ราว สามแสนสองหมื่นหนึ่งพัน บาท Black Ball Edition ที่มีราคาเริ่มต้นที่ สามแสนสองหมื่นหนึ่งพัน บาท และ เอส อี ที่มีราคาเริ่มต้นที่ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งแต่ละรุ่นมีจุดเด่นและความพิเศษของตัวเอง แต่คุณคิดว่ารุ่นไหนจะเหมาะกับคุณที่สุด ข้อคิดสุดท้าย สองพันยี่สิบหก Kawasaki Z เก้าศูนย์ศูนย์ RS เป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่ผสมผสานความคลาสสิกกับเทคโนโลยีทันสมัยอย่างสมบูรณ์แบบ แต่คุณคิดว่าการผสมผสานเหล่านี้จะสร้างความสมดุลที่สมบูรณ์แบบหรือไม่ หรือจะทำให้รถสูญเสียความคลาสสิกหรือความทันสมัยไปบ้าง มาแชร์ความคิดเห็นของคุณกันเถอะ